大家好สวัสดีทุกคนจ้า ได้เวลาทำกับข้าวแล้วจ้า วันนี้จะทำไก่มะนาวนะคะ วันนี้จะทำไก่มะนาวปีกไก่มะนาวจ้ะ อันนี้เป็นปีกไก่ที่หมักไว้นะคะ จะมีผงคนอพริกไทยไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ นี่ก็ไก่เหยียดกับยาห้อยเหยียอันนี้ปีกไก่เราจะตัดออกเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ตัดออกเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ เอากรรไกรตัดครึ่งหนึ่งนะคะ ปีกไก่นะคะ อ่า หมักไว้เอ่อ ผงคนอไข่ไก่แล้วก็พริกไทยนะคะ หมักไว้นะคะ โอเค อ่าเล็กก็ไก่เหยียกระยะห้อยเหยียไก่เหยียกอ่ะหยิบตัวไก่ฝันละ有胡椒粉有雞蛋嘅嚇，要嚟煎一煎，整檸檬汁嘅，整檸檬，我哋有呢包嘢就搞掂啦，檸檬雞啊，檸檬雞。อันนี้เป็นเป็นซอสอ่าของมะนาวนะคะ ซอสมะนาวนะคะ เรามาทำซอสไก่มะนาวจ้ะโอเคทำง่ายๆจ้ะโอเคก่อนอื่นเรามา ทอดไก่เลย ไฟอ่อนนะคะ ทอดไก่ก่อนจ้า ทอดไก่ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันพอประมาณ ที่ยอมใส่ตัวอ่ะ โอเคให้กำโต๊ะ ใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ ทำง่ายๆจ้ะ ทำกินง่ายๆ รอน้ำมันร้อนสักหนึ่งนาทีก่อน ตั้งตัวยัดฟันจงไปที่เหยาหยิดซีน โอเค หลอดที่ใกล้เลยให้จิ้นนะจิ้นเคย ใส่ไก่ลงไปทอดนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนทอดจ้า โอเคจ้ะใส่ซอสมะนาวลงไปเลยนะคะ 落啲檸檬汁落去。細火啲，落啲檸檬汁落去，ใส่ซอสมะนาวเข้าไปนะคะ โอเค เต้าก็เคยเต้าหวันเคย เราใส่ซอสมะนาวไปแล้วนะคะ ใส่ซอสมะนาวไปแล้วจ้า มันก็จะออกเหนียวๆนะคะ ซอสก็จะออกเหนียวๆ ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อยมาก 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 兜一兜佢會結㗎，結結地嘅。ไก่มะนาวของเราก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ 檸檬雞，檸檬雞就搞掂啦，檸檬雞啊，โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค เรียบร้อย เช็คคอ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ไก่มะนาวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไก่ซอสมะนาวของเรา